นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คารุปิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพยาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคง อธิษฐามิ ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับวันนี้มาแปลกๆแสงทองส่องทางมาด้วยคำบูชาพญาครุฑนะครับ หากท่านใดมีเหรียญพญาครุฑ ไว้ในกระเป๋า คนโบราณเขาถือกันไว้ว่า เป็นครุฑที่ ไม่ต้องปลุกเสกนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ต้องปลุกเสกซึ่งจะมีความเข้มขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับสาระ ต่างๆเกี่ยวกับพญาครุฑและก็เหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับจะมีราคาเป็นอย่างไรและมีความเชื่ออย่างไรนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางก็ได้นำ เหรียญทั้ง3รุ่น3ปีพ.ศ.ที่พี่ๆน้องๆหลายๆท่านลุงป้าน้าอาหลายๆท่านยังคงสงสัยกับราคากับความเชื่อนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็เลยได้นำเหรียญ รุ่นนี้นะครับเป็นทั้งครุฑพลาเฉียงครุฑพลาตรงนะครับ ทั้งชนิดราคา1บาท5บาท9เหลี่ยมและ5บาทรุ่นใหญ่นั่นเองนะครับก็ให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอารับชมกันในคลิปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เหรียญบาทพญาครุฑนะครับ เครื่องรางที่ควรมีพกติดตัว ช่วยป้องกันภูตผีปีศาจสิ่งลี้ลับ ต่างๆนั้นนะครับ ที่เรามองไม่เห็นอำนาจพญาครุฑเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญาครุฑสัตว์กายสิทธิ์ไม่มีผู้ใดสามารถทำลายสิ่งเหล่านี้ได้ เรียกได้ว่ามีอายุยืนยาว เปรียบเสมือนกายเป็นอมตะนั่นเอง เชื่อกันว่าพญาครุฑมีอำนาจในเรื่องการป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ สิ่งลี้ลับต่างๆที่เรามองไม่เห็นจะช่วยปัดเป่า และเป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับตัวเรานั่นเอง อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของ ยศถาบรรดาศักดิ์อาชีพการงาน การใช้ชีวิต และอื่นๆอีกมากมาย ดังเรื่องลี้ลับที่หลายคนพยายามค้นคว้าและแสวงหาอำนาจ และได้มีพรานป่าคนหนึ่งได้ออกมาเล่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญพญาครุฑนะครับ 1. เป็นเมตตามหานิยม 2. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 3. ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ 4. ป้องกันสัตว์ เงี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเคี้ยวขอไม่กล้ากำกลายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด 5. เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 6. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ 7. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 8. ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพันเรื่องเล่าของพราน บรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่าพระเครื่องมีคุณทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนพระเข้าป่าจะไม่ได้เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาด ไปหมดด้วยเหตุนั้นพรานป่าจึง ไม่คล้องพระเข้าป่านั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวต่างๆนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่า เราจะเชื่ออะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ให้ อยู่ที่จิตใจของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเรานะครับ บุคคลใดที่มีศรัทธาต่อสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นย่อมมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าบุคคลใด ไม่ได้มีความศรัทธากับสิ่งใดแล้วนะครับปาฏิหาริย์นั้นย่อมไม่มีกับผู้นั้นนะครับนั่นก็คือ สิ่งหนึ่งนะครับเป็นคำพูดหนึ่งที่หยิบยกเอาของหลวงปู่นะครับของหลวงปู่ ท่านหนึ่งนะครับที่เคยพูดไว้นะครับและก็ของครูบาอาจารย์ที่เคยเสี่ยมสอนเอาไว้นะครับว่าเราต้องมีศรัทธานะครับเราจะทำอะไรก็ช่าง ขอให้ทำด้วยใจรักบริสุทธิ์นะครับเมื่อเรารักบริสุทธิ์แล้วนะครับทำด้วยใจรักทำด้วยจิตศรัทธา ปาฏิหาริย์มันย่อมเกิดนะครับเช่นเดียวกันกับเหรียญทั้ง3เหรียญ3รุ่น3ปีพ.ศ.นี้นะครับ ที่พี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับ บางท่านก็เก็บด้วยความ ศรัทธานะครับเก็บด้วยความศรัทธา เชื่อในสิ่ง ที่เรามองไม่เห็นนะครับอาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับบางท่านก็อาจจะเก็บไว้ เพื่อที่จะ เอาไว้เกณฑ์กำไรนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะต่างคนต่างจิตต่างใจนะครับเอาละเราไปข้อมูลของเหรียญนะครับเหรียญ1บาทปีพุทธศักราช 2517 นะครับเหรียญบาทเหรียญนี้นะครับ ที่มีเรื่องเล่าต่างๆนะครับที่มีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ที่ เมื่อหลายๆปีก่อนนะครับหลายๆปีก่อนนั้นมีกระแสการซื้อขายกันเป็นหลักพันเลยทีเดียวนะครับกับเหรียญชนิดราคา1บาทปีพ.ศ. 2517 นี้นะครับซึ่งเป็นครุฑพ่านั่นเองนะครับปีพุทธศักราช 2517 ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานั่นเองซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นะครับถือได้ว่าเป็นพระเศียรใหญ่รุ่นนี้ ส่วนด้านหลังเป็นครุฑพ่านะครับ เป็นครุฑพ่านั่นเองนะครับปีพ.ศ. 2517 ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีขนาด 25 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7 กรัมนะครับชนิดราคา 1 บาทผลิตออกมาทั้งสิ้น 248,978,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญครุฑ1บาทนะครับ ส่วนราคาการซื้อขายนะครับราคาการซื้อขายของเหรียญชนิดราคา1บาทนี้ ถ้าตามราคาการประเมิน UNC นะครับของทางกรมธนารักษ์เขาได้ ประเมินราคา UNC เอาไว้นะครับเหรียญหนึ่งก็ไม่เกิน150 บาทนะครับแต่ส่วนการซื้อขายนะครับการซื้อขายโดยทั่วไปนะครับ ก็มีราคาช่วงนี้นะครับช่วงนี้ตามเว็บไซต์ต่างๆนั้นราคาก็อยู่ตั้งแต่10 บาทนะครับไปจนถึงเหรียญละเป็นร้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตามร้านตามแผงต่างๆนะครับตามร้านพระแผงพระต่างๆนั้นที่แสงทองส่องทาง ได้สืบเสาะหาข้อมูลต่างๆนะครับการซื้อขายนะครับก็ตกไปก็ ที่เห็นนะครับที่เห็นนั้นการซื้อขายก็อยู่ที่3เหรียญ100 บาท4เหรียญ100 บาทนะครับ ของเหรียญครุฑนะครับบางที่ก็เหรียญละ10 บาทก็มีนะครับ10 บาทก็มีนะครับก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งราคานะครับเพราะว่าเหรียญกระสาบนั้นไม่มีราคา ซื้อขายที่ตายตัวนะครับเป็นการซื้อขายเพื่อการสะสมนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับของเหรียญชนิดราคา1 บาทส่วนเหรียญชนิดราคา5 บาทเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญครุฑนะครับของปีพ.ศ. ตัวนี้นะครับปีพ.ศ. 2515 นะครับ ปีพ.ศ. 2515 ที่มี คำถามต่างๆหลายๆคำถามนะครับและความเข้าใจต่างๆของแต่ละบุคคลนะครับที่ตรงกันบ้างและไม่ตรงกันบ้างนะครับซึ่งเหรียญเก้าเหลี่ยมนี้ก็จะมีแยกออกเป็น ของแต่ละปีพ.ศ.นะครับของปีพ.ศ. 2515 นะครับก็แยกออกมีทั้งสิ้นเก้าเหลี่ยมนั้นมีอยู่4แบบด้วยกันนะครับ เหรียญ5บาทเก้าเหลี่ยมมีอยู่4แบบด้วยกันนะครับและปีพ.ศ. 2515 อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบ มนนั่นเองแบบกลมนะครับ ก็สรุปแล้วก็มีอยู่5แบบนะครับมีอยู่5แบบเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2515 นะครับส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับปีพ.ศ. 2515 เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับ แบบพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังเป็นครุฑพ่า ปีพ.ศ. 2515 นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 30,016,000 เหรียญนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น27 มิลลิเมตรน้ำหนัก9 กรัมนะครับ รุ่นนี้นะครับ บางเว็บไซต์นั้นนะครับการซื้อขายนั้นอยู่ที่ประมาณ300ต้นๆนะครับ ประมาณ300 บาทนั่นเองนะครับ ตามร้านต่างๆนะครับตามร้านทั่วไปร้านซื้อขายเหรียญกระสาบ นะครับตามร้านซื้อขายเหรียญกระสาบโดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญหนึ่ง ประมาณ 20 กว่าบาทนะครับ25 บาทขึ้นไปจนถึง 80 บาทนะครับตามเว็บไซต์นั้นก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับส่วนตามร้านเช่าพระทั่วไปนั้นก็ราคาอาจจะถูกกว่าเยอะด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ก็พี่ๆน้องๆถ้าเกิดว่าจะเก็บสะสมก็ ดูเอาแล้วกันนะครับว่าสภาพนะครับที่เขาขายราคาต่ำราคาสูงนั้น เป็นอย่างไรนะครับสภาพเป็นยังไงนะครับก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกๆท่านนะครับ ส่วน UNC ที่เขาประเมินเอาไว้ยังไม่เกิน300 บาทนะครับเหรียญครุฑพ่าชนิดราคา5บาทปี 2515 นะครับซึ่งปีพ.ศ. 2515 นะครับของชนิดราคา5บาทนี้นะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่300นะครับราคา UNC นะครับ300 บาท 40,000 บาท 500,000 บาทนะครับ ก็จะมีอยู่ 500,000 บาทนั้น3แบบด้วยกันนะครับ3แบบด้วยกันซึ่งเป็นแบบตัวอย่างนะครับของชนิดราคา5บาทนะครับ ก็เป็นแบบตัวอย่างนั่นเองนะครับก็ราคาก็ถือได้ว่าสูงพอได้นะครับกับเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้ราคาตามเว็บไซต์นั้นก็ ยังไม่เกินประมาณ300บาทนะครับ ตามร้านทั่วไปตามร้านขายเหรียญทั่วไปนั้นก็ราคาตั้งแต่20กว่าบาทนะครับขึ้นไป ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็ครุฑเช่นเดียวกันนะครับ ครุฑพล่าเฉียงนั่นเองนะครับส่วนครุฑพล่าเฉียงนี้นะครับก็จะแยกออก เป็น3แบบด้วยกันนะครับ3บล็อกนะครับ3แบบนั่นเองก็3ปีพ.ศ.นั่นแหละนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยปีพ.ศ. 2520 ปีพ.ศ. 2522 และปีพ.ศ. 2524 ของชนิดราคา5บาทนะครับ ส่วนปีพ.ศ. 2520 ของครุฑพล่าเฉียงนะครับเป็นชนิด เหรียญกระสาบคิวโปนิเกิล สอดไส้ทองแดงด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านหลังนั้นเป็นครุฑพล่าเฉียงของปีพ.ศ. 2520 นะครับราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับของปีนี้ปี 2520 นะครับอยู่ที่เหรียญหนึ่ง200 บาทนะครับ และปีพ.ศ.
2522 ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็เหรียญหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน 180 บาทนะครับ ส่วนราคาที่เขาซื้อขายในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนั้น ราคาก็อยู่ที่ไม่เกิน 200 บาทนะครับ ราคาไม่เกิน 200 บาท ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตามร้านขายเหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือร้านใหญ่ๆนะครับ ทั่วไป ที่เห็นนะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 80 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับเฉลี่ยแล้วก็ไม่เกิน 80 บาทนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นครุฑพ่าเฉียงเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2524 นั่นเองนะครับ ที่ราคานั้นถึง 500,000 600,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวนั้นนะครับปีพ.ศ. 2524 นั่นเองนะครับ ที่มีราคาสูงนะครับ ส่วน โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปปีพ.ศ. 2524 นั้นนะครับ จะหาได้ ยากมากนะครับ หาได้ยากมากก็มีก็ น้อยมากนะครับ น้อยมากที่จะ มีคน ที่บอกว่ามีเหรียญ5บาทครุฑพระเฉียงปี 2524 นะครับจะน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่แสงทองส่องทาง สะสมเหรียญมานะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครบอกว่ามีนะครับ ของเหรียญปีพ.ศ. 2524 นะครับ ถ้ามีก็คงจะเป็นร้านใหญ่ๆเขาแล้วนะครับหรือนักสะสมรุ่นเก่านะครับ นี่ก็คือเหรียญครุฑนะครับ ทั้งครุฑพระตรงครุฑพระเฉียงนะครับ ด้วยความเชื่อต่างๆนะครับ ความเชื่อนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ส่วนตัวบุคคลนะครับเราจะเชื่อหรือเปล่านะครับ เรามีศรัทธามากน้อยขนาดไหนนะครับ คนเราจะให้เกิดปาฏิหาริย์นั้นมันต้องมีศรัทธานั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่มีศรัทธาไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม จะไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ